ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติประจำวัน อาทิตย์ที่ 28 นะครับเมื่อวานฮานอยเป็นฮานอยปกติเป็นฮานอยเดียวที่ฮานอยเดียวที่หลุดนะครับเมื่อวานนี้ทั้ง 3 ฮานอย มาเด้งทั้งพิเศษและ VIP นะครับสำหรับฮานอยปกติเมื่อวานหลุดต้องขออภัยนะครับ ฮานอยปกติวันนี้ฮานอยปกติประจำวันที่ 8 ฮานอยปกติออกผล 18:30 น.ครับแล้วก็ก่อนอื่นสิ่งอื่นใดครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าในคลิปมีโฆษณารบกวนอย่ากดข้ามนะครับฮานอยปกติวันนี้ ก็ยังชอบศูนย์อยู่ดีนะครับ เด่นฮานอยปกติวันนี้เด่น 02 ครับ ชอบศูนย์เหมือนเดิมครับฟันศูนย์นะครับขารุดขาวิ่งจัดศูนย์นะครับ ขารุดขาวิ่งจัดศูนย์ เจาะครับ 10 20 90 12 92 แล้วก็ 49 ครับเพราะอีกสูตรมันได้อีกสูตรได้4 4 กับ 9 นะครับ4 กับ 9 และโอกาสที่7บวก7ครั้นั้นเบิ้ล77อ่ะ มันจะเบิ้ล4รอบติดเป็นไปได้ไหม <laughs> เป็นไปได้นะครับเบิ้ล4รอบติดเป็นไปได้นะครับถ้าเบิ้ลก็0 0 4 4 9 9 7 7เอ้ย0 0 4 4 9 9นะครับถ้าเบิ้ลนะครับ0 0 2 2 4 4 9 9เบิ้ลจะเบิ้ล4รอบติดไหมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ100 102ครับ ครับแล้วมาเรามาลุ้นกันเนาะฮานอยปกติออกผล 18:30 น.โดยประมาณนะครับ แล้วก็ ที่สังเกตดูตอนนี้ 8 5 5 7 7 ตามด้วยเบิ้ล6 6 6 600แล้วก็อีกรอบนึงหาม สรุปแล้วฮานอยปกติ เริ่มกวนประสาทแล้วครับ <laughs> เริ่มกวนประสาทแล้วฮานอยปกติเริ่มกวนประสาทแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ ก็ขอให้รวยทุกท่านนะครับเดี๋ยวมาเจอกันฮานอย VIP นะครับ แล้วก็วันนี้ช่วงเที่ยงน่าจะไม่เกินเที่ยงหรือสายๆจะลงลาพัฒนาสูตรปรับปรุงใหม่นะครับ ขอให้รวยทุกท่านครับจากอาร์นี่เคอีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ